ซอยครับเราก็จะมา Skibidi Toilet อี พี ที่สี่สิบเจ็ดนะครับผมขอโทษด้วยครับ อี พี ที่สี่สิบหกผมทำแค่เดียวนะครับตามสัญญานะครับผมจะทำสอง อี พี นะ <coughs> ก็คือแบบบาบอง มากๆโอเคครับเปิดมาครับเราก็จะเห็นฉากนี้นะครับเปิดดูหน่อยสิผมดูแล้วนะครับ มันเศร้าแบบเกือบร้องไห้ ยาวเท่าไหร่นะ หนึ่งนาทีแปด รู้สึกว่า มันจะเอาสามนี้ไหมวะ เอาสามคลิปเลยอะจะได้ใกล้ที่จะทำคาเมล่าแมน โอ้ไม่นะแบบเศร้ามากเลย ทำไมนะไททันทีวีแมน เออสู้มาเต็มที่เลยเออ เออ มาโถ เอาไปเลยอืม ไม่นะไททันทีวีแมน เศร้าอ่ะเศร้า ยิ่งขนลุกเย็นเนี่ย เฮ้ยเกือบโดนบอสสิเข้าสิงครับ ถ้าสปิเกอร์แมนนี่แบบสะบักสะบอมมากเลยครับโอ้โหจีแมน แล้วเราก็จะเห็น Secret Agent ด้วยนะครับ Secret Agent นี้ โอเคครับ ไอรอนทีวีแมนถูก ถูก ถูกจัดการไปแล้วนะครับ ผมเกือบเศร้าเลย นี่นะถ้าพี่แกถ้าพี่แกตายไปอ่ะ ก็คือหมดเหล่าทีวีแมนเลยต้องสร้างต้องสร้างไททันทีวีแมนใหม่เลยนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมจะไม่ react กันนั่นนะโอเค บ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วยพูดสองครั้งแล้วเนี่ย
คิดยังไงกับคุณเชิญขวัญ